ทุกคนมื้อนี้ไปใจไปจ่ายตลาดมา เบิดไปเก้าแสนทุกคนเลยเกือบ เกือบสองพันเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอ่า เลี้ยง เนาะพอพอหักเพิ่นทางอันฝั่งไทยเนาะอากาศจะดับบุรีเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะล้านๆเนาะ นี่มื้อนี้เราไปซื้อมื้อนี้ อันนี้ค่ะทุกคน อันแสนหกสิบกะ สาม สามร้อยเนาะเกือบสามร้อยนี่ กับปลาหมึกแล้วก็ หมูสามชั้นเนาะ ก็คืออัน เฮาซื้อมาแล้วก็เฮามาเฮ็ดเองนะทุกคนคันซื้อเป็นชุดมันก็จะถูกลงเนาะ
กล้าขาห่างมาไงพวก
เฮาได้อันนี้อ่ะ
เห็นมันแล้วก็สงสารมัน
อืมห้องกลาง ตัวเดียวแล้วเนาะ
อันนี้ก็แพงเนาะอันนี้
กินเป็ด
อันนี้ก็สิบ สิบห้าพันกีบ
ถามอาจารย์ละ
ได้แล้ว
โอ้ยเอา ขายคำลงแดงลานก็มาแต่โรงเรียนพอดี ป้าน้องมวยเตรียมนั่งเลยครู บอนบอนกินนะนี่เพิ่น นี่
อุ้ยผมซื้อถ้าเอาจานมา หมูกระทะ
อ่ามาเอาของลงมาเอาของลง เอาลงเอาลง
นี่
สบายดีเลยน้องมวย
สบายดี
สบายดี
อืมเต่า
เป็นเลี้ยงหมูกระทะสูงเพื่อจักเต่าเขานี่กันเนาะมึงเนี่ย
สูงแล้วสูงโพด
ฮะ เอานี่ง่ายขึ้นบ่
เออ
ฮะ
เออ
แม่นอยู่เนาะโอ้ยสูงเพิ่นเพิ่นระยะบ่ถึงว่ะ
อืม เอาไงลง
นั่งปิกนิกอยู่หน้าบ้าน
อืม ว้ายเอาเส้นใส่หนึ่ง
กินหมูกระทะเด้
โอ้ใบนี้บ่แซ่บไม่ต้องกินเลย
อ
ให้น่ะบ่ทุ่งมากินบ่
เด้อมาเลยทุกคน อืม
แซ่บบ่น้องมิว กินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านเด้อบรรยากาศยามแลง
อืม Very good.
เลยเบิ่ง
มือยิบแล้วเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย จะ
โอเคคิดวินะกัน
ไปกัน
ทำที่
มันเต็มแล้ว
บ่ได้เอาอัน
เอาเส้นมันใส่กูแน่จะกินเส้น
เออเพิ่นจะกินเส้นนะ
อืม
จะกินเส้นนะ
ใช่ ใช่ไม่ใช่
ไปที่
มากินจะเข็ดเลย
แต่ว่าน้องมวย
อืม
แบบเส้นน้องมวย
ซีฟู้ดไหม
น้องมวยมักเส้นน้องมวย
ซีฟู้ดซีฟู้ด
อันนี้ไม่ใช่ซีฟู้ดคือกันฮะแล้ว
เออ มันก็บอกว่า ไม่ไม่ใช่ข้าวว่า
อืม
เออพี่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 
เอามา
คนละอันกันเนาะ
ไม่ได้ค่ายอ่ะเออ
เอามานะ
อันนี้ซุกี้เนี่ย ขวดบักใหญ่เนาะกินสองรอบยังบ่เบิดอยู่
อืม ไม่ไม่
อ่ะปลาหมึกจิ้มลง
จับจับบัวเอา เนาะ
เบิดเงินก่อน
หามึงเนี่ยไปยังมีมึงบอกกิน
เมื่อก่อนดิ
เออมีได้มึงกันหันไปมึงกระเป๋าออกอืม
เบิดเงินก่อน อันสามชาตินี่ก็ แสนเนาะ ปลาหมึกน่ะก็แสนไอ้กุ้งน่ะก็แสนหกเนาะ
นี่ก็เอาแขน
มีแต่แนวแพงๆเนาะบ้านเฮาคันแบบ เงินบ่ฮอดอัน เงินบ่ฮอดสองพันน่ะชุดหมูกระทะบ่บ่อัน บ่พอซ้ำเนาะ
ได้เกือบสามพันบ่น้องมา
ช่วงนี้ของแพง
มันจะ มันจะหลายชั้นนี่ก็
กว่าจะได้กินเนาะตั้งตั้งแต่อันวันเกิดน้องน้องมิวเนาะน้องมิว
คิดเลยดิ
สี่เดือนห้าเดือนเลย หาก็ได้กิน
มันไม่เกิดมัน มันไม่เพิ่งได้มั้งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จับเสียแล้ว
เอารถสื่อก็
ไม่ใช่น้องไหมครับ
มา
ไม่ใช่ว่าเจ้าอยาก
เอากูอยากเนาะใช่ใช่ใช่
แซ่บแซ่บ
แล้วมากินอิ่ม
มาเด้อมาเด้อ
หมูกระทะ
มาเด้อมาเด้
กินอย่างเดียวเด้อทางนี้เด้อ
อ อีกอย่างเดียว
กำลังได้ที่เนาะ
หมูกระทะฮ้อนๆนั่งกิน
อืม ของเจ้าเลย มาของเจ้าหน่อย
หน้าเฮือนแซ่บๆ
ให้น้องกัน
บอมัน มา
ได้กินที่ป่ามันลง
แซ่บแบบวีกูดเลย
หลอดลมมาเสียน มันลง หลอดลมฮะ กินไม่ต้องปะ
ทางนั้นเสร็จกับนั่นเบิดก่อนเนาะทางนั้นเนาะเอา
ยังมาทุกบ่กินเลย
ย่างอยู่ค่ะก็เอาลงกินลงนะ
ตรงนั้นให้ก็มา
กินเลยนะ
ปิ้นปิ้น
กิน กิน
หมูสามชั้นนี่อร่อย เอาหมูยอย่าง
จะ
กระทะหน้าบ้าน มาเด้อมาเด้อ กินหมูกระทะเด้อ จะไผ่บ่
ยัก
จะไผ่บ่ฮู้เนาะยางผ่านทาง
อืม
ข้างทางมานี่
กินแต่กินแต่หัวแดงที่บอก
เอิ้นไปก่อนเอาพริกพริกพริกเด้อกุ้งเด้อพริกพริกเด้อ
ไปเล่น ไม่ทันนะ นี่มันก็เอามาอย่างว่า
กินเน่าลงมาเลย
คนที่ทางเกะ
เออนี่นี่พริกนี่นี่เอาให้คนอ่านได้นี่นี่นี่
อ่าจ้ะจะมีจะล้น
นี่ เห็นบ่
นี่อ่ะ
นี่นี่บ่ยังบ่สุกเดี๋ยวสาวอยากให้มันสุกสุก ยังอยู่อยากให้มันสุกคัก
บ่อีนั่นกินคืนนี่มันแผลดิ
ต้องให้มันสุกคักเนาะเดี๋ยวว่าตื่นมาตาตุบตาโปบ่ได้เลย
มากินได้หวานแผลนี่ดึงแม่แม่ละ ดึงนะ
อ้าน้องมวยตั้งต่อกินเส้นอย่างเดียวน้องมวย
ตายแม่
อืม ยกมามากับบุกี้นึงค่ะ
กินแต่หมูสามชั้นอร่อย
อืม
กินให้คนอื่นเด้อ อืมจนรวมอ่ะเออ
กุ้งตอนไง
อืมอีกอีก กินไหม กินน้ำมันให้พี่เลย
มันจะกินอย่างเดียวยังบ่ปิ้ง
ปลาหมึกอ่ะต้มเอาปลาหมึกอ่ะ
เอานี่มา
อืมไม่แล้วไม่แล้ว
ต้มน้ำ
เอาเลย
มวยเลย
ยังเละๆใช่อันนี้ยังไงเดียวเลย
ปลาหมึกปลาหมึก
เละใช่แบบนี้ เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ ทุกตัวนี่ ชอบของที่นี่
ปลาหมึกหาย
หยุดเดินแบบนี้
โอ้เหนียวใช่ไหม
ลุกได้
เอาตัวได้ได้กินเลยไม่ต้องเสียเวลา
มุมไผ่มุมมันวะเนาะ
อืม
ข้างไผ่ข้างมันได้ตอนนี้
เห็นไม่ได้ไหม
<laughs> ตอนนี้แย่งของกันในเนาะตอนนี้เนาะ
มันจะอีกเห็นเลยมาทำ ใส่ชงเสื้อเบิดเลย
โอ้ผู้มักเส้นนี่เนาะ
อืม
แล้วหาเอาผักมาก่อน
อ้าวผู้มักเส้นเอา
อืม
มาหนึ่งบาทครับ
อันนี้บ้าหมูสามชั้น
น้ำน้ำกินยังไงยังดื่มน้ำ
นี่
อืมอีได้
อืม
แซ่บบ่ไม่ซีฟู้ด
อืม
แซ่บแบบนี้
ว่าเหรอชิมมา
ตอนนี้
อืม ซีฟู้ด
อืม
คอมเมนต์มาอย่างเดียวแล้วทั้งนี้กินอย่างเดียวเนาะ
หายหมดเลยเนาะ หายหมดเลย
อืมพริกเนี่ยโอ้ กินพริกเลย
อันนี้สุกแล้วอะไรนะเป็นม่วงอ่ะ
เบิ่งเอาเองเด้อสุกบ่สุกเมาแล้ว
ได้บ่ ยกไม่ได้
เนาะ
เอา
กินแบบ
คุณจักเลยแต่มีคนอะไรมาเลย
ครัว แซ่บ
ทุบลงเด้อปลาหมึกเด้อ
เอาครีมให้มวยแน่เลย
มันเพิ่งมันยังบ่ชุก
เอาก็เอาลงแล้วใจเย็น
บ้าทุกแล้ว
ยังยังบ่ชุกยังบ่ชุกยังบ่ชุกยังบ่
ใจเย็นเด้อใจเย็น เมาเด้อเมาเลย
ยังบ่ชุก เย่นำให้เอาเมาที่ไปที่เลย อยากลองกินกุ้งสดๆเบิ่งแน่บ่เคยเห็นเลย
กินแล้วแล้วเนาะแล้วแต่ผู้มัก
โอ้ เหลือเยอะ เอาเลยแบบนี้ ใคร ใครเป็นสามีใจ
เอาไปมักบนเส้น
อืมทันเอา อืมเอาคนมันก็นี่
เอาให้
เอา
เอาได้ไหม
ไปวางกันเขากินกุ้งตัวนี้กัน
ตอนเลย
แกกันกินได้ไหม
อื้อหือ
ไปตู้ฟังไว้
ทั้งไผได้กินกุ้งลายปะ เบิ่ง ใจนี่
ก็กินสองตัวอีมิวนี่
ตู้นั้นได้กินยักษ์โตแล้ว
ใจนี่ ใจนี่
ห้ามกินชอง
มาเลยมาเลยทุกคน เราหมูกระทะ อยู่หน้าบ้านเบิ่งใช่เบิ่งบรรยากาศ
เป็นยัง
รอบๆบรรยากาศยามแลง
หามันได้ชุบ
จะลุ่มพูด
นี่จ้าบรรยากาศ
ได้อยู่
ถ้าคุณ
ยามแลง
ทั้งทั้งเชิงเนี่ย
งามมาก
ทุกแล้ว
ตะเวนตะเวนกำลังจะตกดินนี่
ใจนี่หมดเลย
อ่า
ใจน้องนี่
บรรยากาศรอบบ้าน
เดี๋ยวมิว
อันนี้นางกินหมูกระทะ
โอ้ยมือมึงนะมิว
นี
ทำเป็นไรของมันแต่ของเราอะ
่ เอาทุกคนอันนี้ก็กินไปแยกย้ายไปไผไปมันเนาะเพราะว่าตอนนี้มืดลมมาพายุก็มาแตกไผแตกมันเบิ่งไปเบิดแล้วทุกคนทุกคนเบิ่งเบิ่งทางนี้นะบ่แม่นว่ามันค่ำ <laughs> ผ้าเหลื่อมลมมาอีกเนาะอันนี้เราก็จะปิดคลิปแล้วแหละทุกคนเนาะอ้าฝนมาอีกทุกคนอ้าวมื้อนี้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพอฮักเราอยู่อยู่ทางฝั่งไทยอยู่กาญจนบุรีเนาะเพิ่นได้เลี้ยงหมูกระทะครอบครัวสสีเนาะก็ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะทุกคนโอ้มาแล้วทุกคนไปเลยบาย